ล้อเลียน ว้ายชายไม่มีผมเลย
แล้วหลอกอาจารย์ด้วย
คนที่ล้อหลอกอาจารย์ด้วย
เมื่อคืนนี้เขาเป็นอาจารย์อ่ะ
หลอกอาจารย์ด้วย
ล้อหลอกด้วย
เขาออกช่องอะไรนะเลข 6อ่ะเขาออกรายการอะไรไม่รู้
ไทย PBS พี่เต๋าแต่ว่าแม่นั้นหน้ามันแผลบ
ไทย PBS
เขาบอกว่า
เลย
ก็จะนอนอยู่แล้วไงใช่ไหม
เป็นผู้ชายที่แข็งแรงที่สุดวัย 80 ปีขี่รถนะ100
ก็จะนอนอยู่เลยลูกสาว
วัน
ลูกสาวทำไมน้องไผ่ว่า
100 กว่าวันเขาขี่ไปเที่ยวนะ
แม่ไปเปลี่ยนผ้าให้เรียบร้อย
ประเทศ
7,000 โล
อย่าง
ลาวอะไรอย่างเงี้ย
7,000 โล7ประเทศ
ประเทศ
อ๋อ บอกว่าไปมันก็เป็นซอย39ซอยแอนเน็ก
เออแถวนั้นน่ะรู้สึกว่าจะใช่นั่นน่ะ
ไก่อบโอ่งอะอะไรพวกนั้นน่ะ
เออพวกนั้น
ก็ซอย39มีไก่อบโอ่ง ตรงหน้าปากซอยมันจะมี
คือปลาป้องเหมือนยำมัน
อ๋อแสดงว่าซอย 39
ลุงพลไม่ได้กินนานแล้ว
ปลาป้องไง
ปลาป้องยางเดี๋ยวยำปลาป้องแทนนะ
เออ
ปลาป้องคืออะไร
ต้องเอาป้องแบนๆนะ
ปลากระป๋อง พี่เต๋าแค่นี้ ดูหน้าคนวันเกิดเป็นหน้าเหมือนลุงไหม
เป็นแบนนะต้องเอาป้องแบนๆนะ
อายุ มอนต้องระวังตัวนะเบญจเพสเนี่ยเขาไอ้นั่นเขาถืออันตราย 25
โอ้โหเป็นเพศ 25
เนี่ยไม่ได้มาฟัง
ไม่ 60 ปีแล้วใช่ไหมคน60 ปีไหม
ไม่ ได้มาฟังอดีตลุงพลนะถ้าใครได้มาฟังอดีตลุง
เดี๋ยวคน ดูเรื่องไม่ปุ๊บ
เอามาลาไหมลูกเอาไหม
ใครกินข้าวเลยบ้างอะ
แต่นี่ก็เปิดดูทีวีได้นะ
อันนี้ ใครเอาข้าวเลยบ้างเดี๋ยวจะไปเอาหม้อมา
อย่างเงี้ย
หาปลากันตา
เมื่อคืนเนี้ยเรามองเห็น
ลุงพลเมื่อคืนรวมกันดู
ไม่มี ดูลุงพล
รายการของไอ้ไทย PBS อ่ะพี่ตั้มเขาไปถ่ายลุงพล
ดูลุงพล
ที่ไหน
ที่ตังเลยที่ตังเลย
ก็ไปทำรายการพิเศษ
ตั้งนานน้อยเนาะ
ลองกินให้มันดี เอาลองเอาจ้ะ อ๋อ
มายิ่งจะลงที่มาเพื่อดิ
ใครอ่ะ
ถึงรับเลย
ใครอ่ะ
ไปคนนั้นนะ
รับเลยเห็นเหรอแต่ว่าท่านทำอย่างไร ใหญ่กลับเมื่อไหร่
เหรอ
อะไรนะเพียงแต่พูดแค่ว่าวันนี้วันเกิดลุงพลนะหญิงรู้เปล่าบอกว่าหญิงอยู่กรุงเทพอยู่ แต่ก็ดู นะ
บอกได้นะ
จำได้เพราะมันจะนั่นหน่อยว่าน่ะ
เดี๋ยวนี้จำได้หรอกเดี๋ยวเยอะมันก็ใส่ใน
เนี่ย แล้ว เวลาเนี้ย
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ไม่ได้ไม่
เปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟ
เป่าเทียนนี้สองทีเลย
นี่แสดงว่ายังเก่งทีเดียวดับหมดเลย
ไม่แดกมาสองที
ป๊าบ
พี่ซ้าย
นี่ได้มิ่งลงมาได้กินมัน ตัดไม่ออก
จนไม่เก็บไว้มันทักกินนะ ใส่ตู้เย็นไว้แน่ต่อเช้าร้านกันมา
มันมาป่าดอย
มันมานี่ก่อนเห็นไหม
ไม่มา โอ้โหจะกินมาเดียวนี่ใหญ่
จานจะเล็กจานจะเล็กกว่าเค้ก
โอ้ยกินไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะไอ้นี่จิ้มจมูกพี่บู เดี๋ยวพี่บูจาม เวลากินนั่นวางให้ดีนั่น เดี๋ยวจามน้ำมูกไหลลงมาในนี้กินไม่ได้
เอาเดี๋ยวไปแล้วนะ ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กำลังถ่ายวิดีโออยู่นะ
ต้นเหม็งให้ดี
กำลังถ่ายวิดีโออยู่
เต็มเลย
ถ่ายวิดีโออยู่
ว่าไปเลย
หมดแล้วนะเนาะ
เอาบุญเอาคนมา
บุญกับนวดกุ้งจริงเหรอเอามาพ่อ
เดี๋ยวนะ เอ๊ะกินได้ดีนะ
โอ้โห ตวงไม่เยอะเดียวเดียว
เดี๋ยวไอ้นี้นายลุกติดคอนะ
ทานอยู่ดีแหละ เอาทานนี้วันนี้ให้หมดแล้วล่ะ
โจนมาให้มุกกัน
เดี๋ยวก็จะ
ร้อย
เค้กปีใหม่เหมือนกัน
ให้คุณนี้ก่อน
ลุงพล
บางทีก็ไปทิ้ง
ไปเถอะว่าไปเถอะว่าไปเถอะ
มันต้องเสียบอย่างนี้
อร่อยไหมอร่อยซะหน่อย
ระวังมือ
เทียบเว้ย
เฮ้ย
ยำเทียบไอ้บอลมาตานี่
นี่แสดงมันฟรีไปตั้งแต่เมื่อวานมาครับ
ลุงพล
แล้วก็ใส่ตู้เย็นแล้วก็มี
ลุงพล
ไอซ์มัน
เอาลุงพลเอา
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้เจริญนะ
ขอบคุณครับ
ไว้ด้วย
ใหญ่อ้อมาฟังพลังที่จะเดี๋ยวไม่ทัน
ไม่ได้เดี๋ยวตรงนั้นก่อนให้นั่นทุกก่อน
นี่ไงนี่กัน
ให้นั่นทุกก่อนตา
แต่ฝามันอะ
ไม่หรอมาสักหนึ่งสักสี่ช่องอ้อแต่เดี๋ยวอ้อเดี๋ยวมันกินคนเดียวกันไหม
ให้มันแอบเลียลงเลย
ทำสักช่องอ้อคนแต่เดี๋ยว
ต้องอ้อกับบุญเนี่ย
เออแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวมันคนเดียวอ้อเดี๋ยวกันไหม
เดี๋ยวมันจะกินก่อนเดี๋ยว
มันไม่ทันได้ปล่อยร้อยแต่เดี๋ยว ดูเลยนางน้ำลายย่อยแล้ว
มาเอาเรื่อยๆ เอ้ยไหนเลยตา
ดีบีสักยังไม่ได้
อย่าไปเต็มคำอย่าไปเต็มคำนะ
ปกติพูด เขียวเข้ามาดีเพี้ยนเลย
นี่ได้อีกสักนิด
ปะบุญได้เวลาปะบุญนี่ มากินแบบนี้ลูก อ๋อ
จึงเลยเนี่ย
แรงว่านี่แรงว่าใครทำเหมือนนุ่มโคใส่อีเพียโปกินละ
ข้าวมีเกือบเต็มหม้อหุงอีกเปล่า
ไม่ต้องหุงค่ะ
ต้องหุงทางนั้นน่ะ
ลงเฟซบุ๊กอย่างเดียวเลยเหรอเอาหมกเจ้าเนี้ย
ใช่
อินเตอร์ค่ะอินเตอร์ เอาหมกอินเตอร์ค่ะ
ไม่เอาเลยใช่ไหม
เรียบร้อยนะ ลายยืนได้แล้ว ไอ้ตุ้ม หากล่องมาสักใบดิกล่องใหญ่ๆอ่ะ เอาห่อหมกนี่ใส่แล้วไปแช่ไว้ เอา ในห้องนี้มีตู้เย็นอยู่ใช่ปะ ใช่ไหม
ห้องไหน
ไม่ต้องแล้ว ใส่ไหมพี่ก้อง
ได้ ได้แล้วได้แล้ว
ในห้องตรงนั้น มันมีตู้เย็นอยู่มีปลั๊กเสียบปะ
มียัง
ไม่เสียบปลั๊กใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวห้องยาเนี่ย
เออ
อ้าวเย็นฉ่ำใจอ่ะ
ไม่ใช่เขาจะเอากล่อง ใครจะเอาน้ำ
เอาอะไรนะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาที่กล่องเหรอ
เขาจะหากล่อง
กะทิกล่อง ก็จะหากล่อง
เอ้ยแล้วข้างบนช่องฟิตตรงนั้นอ๋อแช่ปลาอยู่
เออใช่
ในห้องเราปิดแช่ไป
แล้วเนี่ยไอ้นี่กล่องก็เข้าได้
เต็มเต็ม
นะเต็มเลย
เต็มอยู่เพราะมันมี
ไอ้นี่ไม่ใช่ห้องฟรีซนะเว้ย ห้องฟรีซไม่ได้เนี่ย
ไอ้เนี่ย
ไม่ใส่เรื่องแค่พอนะ
เดี๋ยวนั่งเครื่องอะไรก็ให้ใจ
ป้าไปสักกันนะ
ตรงนู้นมันต่ำตรงนี้สูงหน่อยตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เอาก็ลงมาปล่อยให้หมด ล็อกล็อก พ่อมาแล้ว เรียบร้อยแล้วแต่ไป แม่รอ นี่บอกป้องกันใส่กระเป๋า รอให้เต็ม
สวัสดีค่ะ
ช่วยกันช่วยกัน
หายมาหมดเลย
เดือน
9 บาท
ไอ้คนที่ ว่าขาว เนาะ ขอบคุณนะครับ
หนึ่งคนหนึ่งนะคะ
พระบุญเขียนผิดแล้ว
เขียนผิดเหรอ
ต้องได้ ข้างบนนี้ต้องเป็นพระคุณเจ้า ข้างบนนี้เป็นพระคุณเจ้า
เขียนใหม่เลยท่านั้น
ข้างบนเป็นพระคุณเจ้าแล้วข้างล่างอุทิศแม่อะไรก็ว่าไป
หนักไหม
พ่อก็จะอย่างนี้นะ
จับข้างนี้ก็ได้ จับนี้ก็ได้
จากนี้ดีแล้วจะได้เห็นหน้าด้วยไง
สวัสดีค่ะ
อย่างนี้เห็นแต่หลัง
แต่หลัง
ใช่ อย่างนี้เห็นหมดทั้งสองคนเลย
พ่อพี่พลเดี๋ยวเลย
อะไร ข้าวนี่เราตักหมดคนเดียว
ไม่เดี๋ยว
อ้าวเหรออ้าว
เดี๋ยวให้ครบให้ครบก่อนครบก่อน
มันเดี๋ยวมันจะหมดซะก่อน
เออ
ใส่เข้าไป ต่อ แล้วเราก็จะใส่เยอะเลยว่าจะ หมดก็ได้
พี่พล เขาไม่ได้ ให้ลูกเดิน
ตังอ่ะ นั่นแหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หายไปไหนมาหลายวันไม่เห็นหน้า ไปหาลูกไปเมืองนั่งมาค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นเหรอ เอาหลังขึ้นเหรอ
โดดขึ้นไปเลย
กระโดดไปเลย
หน้าขึ้นไปเลย
สวัสดีค่ะ
หน้าขึ้นเลย
หน้าขึ้น
หน้าขึ้น
เออหน้าขึ้นง่ายกว่า
หน้าขึ้นหลังขึ้นทำไม
หน้าขึ้น
หลังขึ้น
หลังขึ้นเหรอ
ไม่
ระวัง
ต้องเอาหน้าขึ้นไหมอะป้าหนุ่มหน้าขึ้นดีกว่าไหม
หน้าขึ้น
หน้าขึ้นง่ายกว่า
ขึ้นทางนี้ก็ได้แม่
ห
หลังก็ได้หน้าก็ได้เอาหน้าก็ได้หน้าก็ยกหน้าก็ยกหลัง หลังก็ยกหน้า
ง่าย เดี๋ยวชุดไม่ต้องลงมาเลยนะ <laughs>
เออ <laughs>